โดนแล้ว
มาเป็นแพ็คคู่ครับ
สองแต้ม
ปลาทูครับผม
ดูที่ตาลบอกว่า
ปลาทูครับปลาทู
ปลาทูมาสองตัว
เป็นครับนี่ เราไปกับ อลังฟิชชิ่งนะครับโอ้โหวันนี้เราไม่ฟิชชิ่งนะครับไป
ครับสวัสดีครับ
ไม่ชิ่งแล้ววันนี้
ครับ
เราใส่มองครับผม
ครับ นะครับ
ไปลงน้ำกันดีกว่า โอ้ยกุ้ง
นี่อะไรครับ
หรือปลาดิ
ปลาหน่อยครับ
ครับ อะไรเนี่ย
มีปลาแลด้วยไหม
ปลาทิลานะครับปลาทิลาจาก
ใส่ดีเลย
พัฒนาตะจงนะครับ เนี่ย
สวัสดีครับผมพัฒนาตะจงครับผม
โอเค
สวัสดีครับเอาเทลาชาแนลครับ
เราจะ
หาอยู่หากินเนี่ยแหละครับ
ขโมยปลาเขาใช่ไหมเนี่ย
ไม่
จะมายามมองครับ
อย่ามอง
มาเยี่ยมตาข่าย
หลุดสายครับ
ไหน
อ๋อนี่ผมถือป่ะโอเคแล้วมันถือกันได้อ่ะ
ได้ไหม ได้ไหม ปลาน้อยปลาน้อย
เอาเทลงเลย ลงเลยลงเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะไป
มันมีกุ้งมันมีกุ้งด้วยนะครับ
ดูปลาใหญ่กันครับ ว่ามันจะ ถูกไหมนะถูกไหม เดี๋ยว
เราไม่ขโมยครับ
ของเขาตาข่ายเขามันเล็กกว่าเราครับของเรามัน
ใช่เขาโอเคผ่านไปครับโอ้โหเยอะอยู่เยอะอยู่ ไปทำไมพี่เหรอ
จะต้องเดินข้าม
ของเรามัน
ของเพื่อนที่มาเข้าค่ายเหมือนกัน
ของเขา ของเขาของเขา
ทำไมมัน หลุดไปเนี่ย ฟลูเท
เอาเฉลี่ยมานี่เลย
โอ้
โอ้ยหอยนี่ผมเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยง ผมจะเอาไปเลี้ยงอยู่
โอ้ยไปเลี้ยงบ่อเรามันจะดีไหมอาจารย์
นี่
ดีครับผมลงกระชัง
อ๋อเออถ้าลงกระจังได้
นี่กำลังหาพันธุ์อยู่จะลงกระชัง
โอ้นี่พ่อพันธุ์อย่างดีเลยมั้งตัวใจ
ตัวในท้องเปล่า
โอ้หวยนี่หญิง
โอ้หอย
<laughs> หอยเยอะ
หอยดึงเหรอ
หอยเยอะเลย
หวยดิง
ปูน้
คือบอลสวิงมา คือบอลสวิงมา
สวิงน่ะมัน
กัด
ขาด
เห็นปะ
เก็บเลย
มันติดท่านไหนปลานั่นปะ
ำน้ำอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับประมาณ
ดูถอดเสื้อดีกว่า เราไม่ขวาง
ตรงนี้เราไปเยอะแล้ว
ช่วงหัวค่ำ
ลงที่แรกเลยตรงนี้
ใช่
ไอ้ไงปีนเผา เอาเราส่วนนั้นเท่าเดียว
ส่วน
ส่วนต้นเนี่ยเท่าไหม
อยู่ใส่วูเดี๋ยวดูก่อนครับ
โอ้
โอ้ปลาแล้ว
โอ้
ปลา
โอ้นี่มันหลุด
โมเมน
ส่วนมันหลุด
หลุดตรงนี้เลย
เดี๋ยว ไปก่อน มันไม่ได้รุดหรอก มันต้อง โดนเรื่อยๆนี่
เลือดดึง เลือดบอกยามเอาฟังนี้ครับ ตัด
มีแต่ห้วย
เท่าขาด
เรือนะ
เชอรี่หรือหอยปัง
เสียบ
เชอรี่ครับ
โอ้
ปลามันอยู่นู้น
โดนยัง
โดนนะสองตัว
โดนแล้วครับโดนแล้ว
มาเป็นแพ็คคู่ครับ
แต้ม
ปลาทูครับผม
ดู ตัวที่ตาลบอกว่า
ปลาทูครับปลาทู
ปลาทูมาสองตัว
เป็นครับนี่คือปลาเขื่อนเลยนะครับ เรามาดูช่วงตี 3
นี่ครับไม่มีการจัดฉากครับนี่
<laughs> สดๆจากเขื่อนเลย
ครับผม
เจอปลานิลตัวใหญ่ ตัวโลนี่
นี่ปลาหมูนี่เราก่อยแสบใส่หมดแดง
เนาะ
โอ้จะโอ้ยไปแล้ว
โอ้ ย
ย
ได้ปะท่านปะ
โอ้ย
โอ้ย
ดัก
ชนแล้วชนแล้ว
โอ้ยวิ่งชน
มันตัวเล็ก
กำมันแน่นกำข้อแน่น
ตัวเล็กมันหาย
ช้อนไว้
ได้ไหม
อาจารย์ นี่โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่
เดี๋ยว
ปลดได้
ได้เยอะ
กำแน่นๆ
เด็กโคราชนะ
กำแน่นๆเอามาใส่นี้
พอได้อยู่พอได้อยู่
ใส่นี้เดี๋ยวอาจารย์เขาถอย
ไงครับ
กำแน่นๆเลย
สุดร้อนเลย
โอเค เอาเวียงมาเวียงมา ปลานิ่นปลานิ่น
วิ่งวิ่งวิ่งขาดไปแล้ว
โอ้ย
รอวิ่งกับบัว
จะได้ของ
ผมนี่
ท่านบอสท่านครับ
อัน
โอเค โอ้ตัวใหญ่
สุดท้ายได้เมียหน่อยเนี่ย
ทาง โอ้ยตัวใหญ่ใช้ได้ใช้ได้
โอ้
อันนี้ใหญ่กว่าทุกตัว
เดี๋ยว <laughs>
จับไปนะจับไปจับดัง
เอา จับไปเดี๋ยวผมยิงงมปลาให้ดู
เอาเหยียบไปวะ เหยียบปลาปะ <laughs> เหยียบปลาไปอ้าวไม่ดีตัวละ
อะไรเนี่ย
ขาวปลาขาว
ขาว
ปลาขาวหน่อยครับผมงมเมื่อกี้นี่
เหยียบไป
<laughs> เหยียบพอดีเลย คือมันจิติด
เอามา
ม่วงแล้ววะนี่เป็นนี่
เดี๋ยวมันจะหลุดก่อน
เออ
ติดมันติดดังล่ะ
ติดมันน้อยมัน
มันรุดเลยเมื่อกี้นี่
เกือบหลุด เอาให้อยู่
ไม่ได้ตัวสุดท้าย
บีบไว้บีบไว้
สุดทางพอดี เราเดินมาเกือบ น่าจะ200 เมตรได้ไหม
สุดดังพอดี
ได้ไหม200 เมตร
ได้ครับ
ประมาณนั้น เอาไปสวนเอา
กระโดดกระเด้งไหมเนี่ย
บ่มันนะอยู่ในนี่
พันดีแท้
มันต้องออกข้างหน้าปะมันตัวใหญ่เด้
ออกตั้งนานก็ไม่ได้ฉีกเลยแล้ว
อีกเลย
เห็นปะ
<laughs> ฉีกอย่างเดียว <laughs> ฉีก
ฉีกม่อง ข้างหลังต้น
ฉีกเดียว พัน เองเราเฮ็ดเองเลยฉีกเอง
ฉีกเองเลย
เฮ็ดเองฉีกเองนักเลงพอ
นักเลงพอ ซื้อใหม่ก็ได้วะ
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อใหม่
โอเค บ่ยกท้ายรถบ่เอาบ่หยังเนาะเห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เอายกกลับเลยยกกลับเลยฮะเสียมีโต บ่เห็นห่วงแลนมาต่ำ
มันต้องไปมัดอยู่แล้วตัว มันขาด
ที่เราอยู่ไฟลุกดีลุกดีนี่
มองขาดเลย
เอาบ้านหอนมองมันขาดบ่ ปลดได้
ไปตรงนี้แถวนี้
บ่ปลดก็ได้มันเป็นลูกม่องไป
เดี๋ยวเราไปดู อีกอันหนึ่ง ว่ามันจะเป็นยังไง ฮะกระทุง
ไปแล้วไป
ไปแล้ว
โอ้ย
ท่านแล้ว
ตัวนี้ได้อันหนึ่งนี่
เป็นอีกบ่ส่วนนึง
ใกล้นี่
อันนี้ส่วนนึงมันอยู่นี่
ดึงกลับเลยดึงกลับ
อุ้ยเดี๋ยวนะปลาติดตรงไหน
เห็นบ่
ดิ้นดิ้นอยู่เดินไปก่อน
มันไหม
แม่นแม่ ดึง
สวิงมาดูปลา
มีตัวครับมีตัว
ใช่ไหม
ใช่กินดึงอยู่
ใช่บ่ใช่บ่
ยกเว้ย
ไล่ไปเรื่อย นี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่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 
เอ๊ะ
เอาลงก่อนนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นี่
ตรงไหนเฮีย
นี่ยังมาอีกยังมาอีกยังมาอีก
ตรงมือเลยตรงมือเลย ตรงมือเลย
นี่นี่เห็นป่ะขาวๆ
ตัวโตด้วยโอเค
โอเค
ตาบอดจริงด้วย
<laughs> เออตัวนี้ตัวใหญ่
เพื่อมีตัวตาบอดเดินกลับ ตัวที่หลุดไปเปล่า
ใช่ไหม
โอ้ยมันอยู่ไกลกันอยู่
สวิงให้ดีนะสวิงไอ้ถังมันกระโดดอีก
<laughs> เดี๋ยวเอาไอ้ตะข่ายวางดักเลย ก็ต้องเอาไอ้ตะคูดำลงมาจังโดดบ่พ้น
ทำดิ กูดำ โอ้โห ลามขาดเลย
ได้ปะ
นี่มันคัน
เอาลงเลย
นะครับ
กดเลยนะ เอาแพร่มาลงเอามันมาลง
แก้วนั่นนะที่ชอบ ได้ไหว
เอาจะเพียงเลย <laughs> โอ้ยขาวเป็นทางเลย
เราไม่ห่วงผู้หญิงให้ขโมยของใคร เอาของเรา พรุ่งนี้มาว่ากันต่อ
เขาไม่กินปลาใหญ่หรอกเขาบอก เห็นไหม พออีห้องเองเป็นไงล่ะ
เสือกม่องขาดมัน
จ้าเอากุญแจใส่ละบัด
บ่ได้วางยาเด้อครับ
อันนี้เขื่อนแม่ประจัน
อันนั้น อ่างเก็บน้ำห้วยแก้ว
ช่วยอีหยัง ฮะ
ว่าสวยอันให้จักหน่อย
โอ้ยบ่ได้แก่อาจารย์ขวัญเด้อครับ มันถือเข้าไปน้ำของเราเว้ยนอกจากมันถือเข้าไป หลายว่าได้ล้างหน้าอยู่กินกาแฟก่อน